สวัสดีค่ะทุกคน Hello guys, welcome back to my channel Bow Fuu Channel นะคะ ค่ะ วันนี้นะโบก็จะมาพูดประสบการณ์เรื่องไปสอบ A1 นะคะ หรือว่า A1 นะคะ ภาษาเยอรมันนะคะ ก็คือโบได้มีโอกาสไปสอบภาษาเยอรมันนะคะ แล้วก็สอบผ่าน เย้ ดีใจจังเลย <laughs> ก็สอบเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกาเดือนที่แล้วนะคะ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่สอบผ่าน เพราะว่าเรามีเวลาในการเตรียมตัวสอบเพียงแค่ 1 เดือนเท่านั้นค่ะ คือเดือนตุลานะคะ แล้วก็การเตรียมสอบของโบนี่ก็คือโบไม่มีพื้นฐานในการเรียนภาษาเยอรมันมาก่อนนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าภาษาเยอรมันคืออะไร พูดยังไง สะกดยังไง ตัวอักษรคืออะไร แค่คำแบบว่าเบสิกพื้นฐานแบบว่าสวัสดีขอบคุณอะไรอย่างเงี้ย โบก็ยังไม่รู้เลยนะคะ เพราะว่าโบไม่ได้สนใจที่จะแบบว่ายังตอนแรกหมายถึงว่าตอนแรกอะเราไม่ได้สนใจที่จะเรียนภาษาเยอรมันไม่ได้สนใจอะไรเลย เราก็เลยแบบว่าไม่รู้ค่ะ แต่ว่าเราก็จำเป็นที่จะต้องไปสอบนะคะ แล้วก็มีเวลาแค่เดือนเดียว ซึ่งไม่มีพื้นฐานอะไรเลยก็อย่างที่บอกนะ แต่ว่าเราก็ได้ไปติวภาษาเยอรมันกับคุณครูโตโต้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็ติวกับครูโตโต้แล้วก็ทำให้โบเนี่ยแหละค่ะสอบผ่าน อันนี้ก็ดีใจมากเลยค่ะ ค่ะ ตอนแรกนะคะเรามีเวลาแค่1เดือนก็คือแต่ว่า1เดือนของเราอ่ะจันทร์ถึงศุกร์คือเราทำงานใช่ไหมเราก็ว่างแค่เสาร์อาทิตย์แล้วเราก็ไปติวสอบเสาร์อาทิตย์5สัปดาห์ค่ะ10ครั้งนะคะ ก็ครั้งละ4ชั่วโมงนะคะ ก็อัดแบบว่าเต็มๆเลยค่ะ ตอนนั้นก็แบบว่าแบบคนมันตั้งใจแล้วว่าเฮ้ยมันต้องได้สิมันต้องได้สิแล้วก็แบบว่าในที่สุดมันก็ได้อะแต่ว่ากว่าจะได้มันก็หนักเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราอะทำงานเสร็จแล้วก็ไปเรียนทำงานเสร็จแล้วก็ไปเรียนแล้วก็กลับจากทำงานแล้วก็มาอ่านหนังสือต่อนะคะ แล้วก็ทำการบ้านที่ได้นะคะ จากการไปเรียนเนาะแล้วก็ก่อนสอบ2อาทิตย์นะก็คือหนักมากเลยค่ะ เราอ่านหนังสือแบบจนถึงตีสองตีสามเลยนะคะ ยิ่งวันก่อนสอบนี่โหสุดยอดค่ะ แบบทุ่มเทหนักมาก แต่ว่าในที่สุดมันก็สำเร็จนะ มันก็ดีใจแล้วมันก็ภูมิใจมากๆเลยว่า ในสิ่งที่เราพยายามทำมันสำเร็จก็ดีใจค่ะ ที่สอบผ่านทั้งที่แบบว่าไม่มีพื้นฐานมาก่อนแล้วก็แบบว่าไปเรียนติวกับครูมาแค่10วันแล้วก็ไปติวทั้งที่ไม่มีพื้นฐาน แต่ว่าก่อนหน้าที่โบจะไปติวเนาะก็คือโบได้เปิด YouTube แล้วก็อ่านภาษาเยอรมันพื้นฐานอ่านสระหัดผสมสระแล้วก็หัดอ่านพวก ABC ตัวนี้นะคะแล้วก็หัดอ่านด้วยตัวเองแล้วก็เวลาไปเรียนเราก็แบบว่าพยายามจำค่ะโชคดีที่แบบว่าภาษาเยอรมันบางคำมันก็คล้ายๆภาษาอังกฤษนะคะ ก็ดีที่แบบว่าเราได้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะพอเราไปเรียนภาษาเยอรมันมันก็แบบว่าโอเคก็แบบพอไปได้นะก็ดีใจค่ะที่แบบว่าทำได้แต่อาจารย์ก็สอนดีมากๆเลยค่ะนี่ต้องบอกว่ายอมรับมากเลยก็ไม่ผิดหวังเลยที่แบบว่าไปเรียนกับคุณครูแล้วก็ทำให้เราสอบผ่านในวันนี้ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจหรือว่าใคร อยากรู้ว่า ครูโตโต้ที่โบไปเรียนด้วย อยากได้ contact อะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่อโบมาได้นะ อันนี้ก็ไม่ได้โฆษณาให้ครูเลยนะคะ แต่ว่า ดีจริงเราก็แค่อยากจะแนะนำเนาะวันที่เราไปสอบนะคะ part ที่เราสอบมาปกติของเกอเทนะคะ ที่สอบเขาน่าจะมีแบบว่า4 part นะคะ ก็คืออะไรนะ ฟัง อ่าน เขียน แล้วก็พูด part สุดท้ายก็จะมี4 part นะคะ ก็คือฟังอ่านเขียนพูดนะคะ ตัวนี้ก็จะมีกฎแล้วก็จะมีเวลาอยู่ในหน้าเกอเทนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของเกอเทแล้วก็เข้าไปเช็ค เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ part ของการสอบนะคะ ก็จะมีบอกเวลาอยู่นะคะ ตอนนี้โบก็จำไม่ได้นะว่าใช้เวลาไปเท่าไหร่ แต่ว่าไม่น่าจะเกิน น่าจะชั่วโมงกว่าประมาณนี้นะคะ ก็ part แรกก็คือฟัง ก็จะฟังเกี่ยวกับบทสนทนานะคะ แล้วก็มีแบบว่าป้ายประกาศ บทสนทนาสองคนที่เขาจะพูดกัน มันก็จะมี น่าจะให้ฟังสองรอบค่ะ แล้วก็แบบว่าเป็นป้ายประกาศอะไรอย่างเงี้ยให้ฟังแค่รอบเดียวค่ะ แล้วก็ จะมี part ที่แบบว่าอ่านนะคะ reading แล้วก็จะอ่านแบบเหมือน ป้ายโฆษณาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บทความแล้วก็ติ๊กกากากบากค่ะ ข้อไหนถูกข้อไหนผิดอะเนาะ แล้วก็ part writing นะคะก็จะมีเขียนจดหมายแล้วก็กรอกแบบฟอร์มค่ะ ก็ตามนั้นเลยค่ะ แล้วก็ part พูดนะคะก็จะเป็น พูดเนี่ยก็คือจะเข้าไปเป็นกลุ่มค่ะ กลุ่ม 4 คนนะคะ แล้วก็จะมีแบบคณะกรรมการคุณครูของเกอเทนะคะ2คนนะ แล้วก็เราก็จะพูดแบบว่านั่งแบบคล้ายๆเป็นวงกลมแล้วก็คนนึงจับ เขาเรียกว่าอะไรนะ จับ การ์ดมาค่ะ ก็จะมีแบบว่า การ์ดรูปภาพนะคะ คนละ2ครั้ง แล้วก็เป็นบัตรคำอีกคนละ2ครั้งนะคะ ก็คือนั่งเป็นเหมือนคล้ายๆวงกลมนะแล้วก็แบบว่าคนนี้จับเสร็จแล้วก็คนนี้คนข้างๆต้องตอบ คนข้างๆตอบเสร็จ แล้วก็จับแล้วก็ถามคนข้างๆต่อไปแบบเวียนเป็นวงกลมนะคะ อันนี้ค่ะก็ โอเคเราผ่านจุดนี้มาแล้วก็ดีใจแล้วก็อยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆนะคะว่าให้ เตรียมตัวไปดีๆนะคะ แล้วก็อ่านหนังสือเยอะๆก็ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรมากมายเลยค่ะ ก็นอกจากอ่านหนังสือเยอะๆแล้วก็จำให้ดีเท่านั้นแหละค่ะ แล้วก็ทำความเข้าใจให้ได้มากที่สุดนั่นแหละค่ะ ก็วันนี้ก็ มาแชร์ประสบการณ์นะก็สอบผ่านเสร็จแล้วก็ดีใจมากๆนะคะ เดี๋ยวโบจะโชว์เนี่ยนะคะ นี่เลยคือผลสอบของเราจากเกอเทค่ะคะแนน 75เต็ม 100 นะคะ ผ่าน 60 up ค่ะ ก็ดีใจมากเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลย ก็ฝากช่องโบด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้โบสอบผ่านแล้ว แล้วโบก็จะมีคลิปลงเรื่อยๆนะ แล้วก็จะมี คลิป ก็จะลงคลิปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้โบสอบผ่านแล้ว ตอนนี้โบก็อยู่ในการกำลังเตรียมตัวอยู่ค่ะ <laughs> บ๊ายบาย วันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เรามารับใบ cert นะคะ
ฮัลโหล
นี่ค่ะทุกค น คือทุกคนสอบผ่านค่ะ คือว่าโบทำ YouTube ด้วยนะทุกคนช่วยไปกดไลค์ subscribe my channel ได้นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย เก็บบรรยากาศ